วัสดีคร
เอาอันัท้า
บ ของเต้ทำอะไรครับวันนี้
ดิน
ฮะอ๋อ
ปลูกอะไร
ปลูกสตรอเบอรี่
เตรียมดินใช่ไหมเตรียมดินจะปลูกอะไรนะ
สตรอเบอรี่
โอ
ส้ตรอเบอรี่
ย
สตรอเบอรี่
<laughs> นู่นเนี่ยต้นสตรอเบอรี่ ยายลองซื้อเอามาปลูกเห็นว่าหลานชอบกินเนาะเตรียมเอา
พอยัง
ให้เต็มตักให้เต็มเลย
ดินใส่ถุงก่อนนะครับ
ตักกำตำบอส อย่าไปสูง
อันนี้คุณตาเป็นคนปลูกนะครับน้องเต้ก็เป็นคนนั่งดูใช่ไหม
โอ้ รากใหญ่เยอะเลยนะ ใช่ไหม
ขั้นตอนนี้นะต้องให้ผู้ใหญ่คนทำ นะ
ให้อดีตผู้ใหญ่คนทำ
ผู้ใหญ่เอาไว้
<laughs> เดี๋ยว
<laughs> ผู้ใหญ่อะไร
รากมันจะเสียหาย นะ แล้วก็ย้ายเข้า
จะไป
ไป
ไว้
ปลูกในถุงเพาะชำ นะถุง
เนี่ย ออกตรงนี้นะ
เอาออกข้างบนบอสช่
โอ้ย ราก ยอดมันอ่ะ
วยตาจับหน่อย
เดี๋ยว ตายแล้วปู
ปู่เหรอโอ้ ก็มีทั้งหลานปู่หลาน ตาเนาะเรียกปนกันเลยนี่
หานผัวไว้อะ
มาอีกมาบอส
เอามาถุงนั้นมา เอามาอีกมาอีกมาอีก อุ้ยผู้ช่วยเยอะทะละวันเนี่ย
บางนอนเลย
ไม่ให้มันนอน
เต้ ก็ให้มันนอนอ่ะมันง่วงนอน
<laughs> เออเอาถุงออกก่อนไง เวลานั้นก็เกะเดี๋ยว ต้อง มันจะได้อยู่ถุงอันใหญ่ อันใหม่มันจะได้ เติบโตนะ จะได้กินไหมเนี่ย
โอ้อันนี้ต้นของเต้ใช่ไหม
หลุดแล้ว ใช่
ต้นของเต้ใช่ไหม
ผมคุณตามไหน
นี่คุณตาต้นใหญ่
ผมบอสเนี่ย
ใช่ไปเอามาอีก
ทำไมผมได้อยู่องค์อ่าง
เอ้าตรงกลางกลัวผีหลอก ใช่ไหม
เอา
บอสลุก
บอสรู้
หย่อนลง จับบังลงตรงกลาง
ต้นของใครของมันดูแลรักษาเอาเด้อ
ของบ้านนาไว
ดินเดี๋ยวต้องเข้าเลย
ดินใส่รอบข้าง
ที่ต้นนาไว
กำลังใจดีจังเลยนะ นั่งรอเลยนะ
ใช่ไหม ต้นแบบนี้
ปลูกเสร็จก็ดูความเรียบร้อยก่อนนะจ๊ะ แล้วก็ไปเอา น้ำมารดกันเนาะรดน้ำครั้งแรกต้องรดให้ชุ่มเลยนะจ๊ะเพราะว่าดินที่เราผสมใหม่มันไม่มีน้ำเลยเนาะมันไม่มีความชุ่มชื้นเลยจ้ะ
โอ้ยบอส
แล้วครั้งต่อไปเราก็ไม่ต้องรดมากถึงขนาดนี้ขอบคุณที่รับชมค่ะ